ภาพความสำเร็จของการดำเนินงานโรงเรียนภายใต้โครงการ CONNEXT ED โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 ลำไย พืชเศรษฐกิจของชุมชนอำเภอสอยดาว เป็นผลไม้ที่นักเรียนโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี คุ้นเคยเป็นอย่างดี จากผลผลิตของลำไยที่มีออกมามากจนเกินความจำเป็นในบางฤดูกาล ทำให้ราคาของผลผลิตตกต่ำ ทางโรงเรียนจึงเกิดความคิดที่จะนำลำไยมาแปรรูปเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จนเกิดการแปรรูปเป็นลำไยอบแห้ง และนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์คุกกี้ลำไย และป๊อปคอร์นท็อปปิ้งลำไย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มบริษัททรูผ่านโครงการ CONNEXT ED นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ ยังเรียนรู้การทำเบเกอรี่ชนิดอื่น ๆ และมีการรวมกลุ่มเพื่อก่อตั้งเป็นบริษัทสร้างการดี ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนากระบวนการคิด สร้างเสริมความมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ
ผมดนัย ชาติศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ ในนามของตัวแทนของโรงเรียน ในเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม Active Learning ทางโรงเรียนมีแนวคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม Active Learning ที่มีชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยบริบทของชุมชนโดยรอบโรงเรียนของเรานั้น ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนลำไย และผู้ปกครองต้องการให้บุตรหลานมีทักษะอาชีพ เมื่อจบการศึกษาจะได้มีความรู้ติดตัวออกไป ดังนั้นเมื่อโครงการ CONNEXT ED โดยการสนับสนุนจากกลุ่มบริษัท True และ School Partner เข้ามาร่วมมือกับทางโรงเรียนในการดำเนินกิจกรรมและให้การสนับสนุนงบประมาณ นักเรียนจึงได้เรียนรู้การทำเบเกอรี่ป๊อปคอร์นโดยนำลำไยในชุมชนมาแปรรูปเพื่อต่อยอดเสริมทักษะอาชีพและสร้างรายได้ให้กับนักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาธนามูล ในฐานะครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มีลำไยเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของลำไย การปลูกและการดูแล จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้แตกต่างกันไปตามระดับชั้น ตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในส่วนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จะมีการนำลำไยมาแปรรูปเป็นทั้งอาหารคาว ขนมหวาน และเบเกอรี่ ซึ่งนักเรียนจะได้ทั้งความรู้ แนวคิด ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เกิดความรัก ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น รวมทั้งยังสามารถนำไปขยายผลต่อครอบครัวและชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ จากการที่เราได้ช่วยกันคิดลงมือปฏิบัติทำให้พวกเราได้รับความรู้ และมีทักษะอาชีพ และทักษะการทำงานร่วมกัน พ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ให้การสนับสนุน เพราะว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวพวกหนูเองและชุมชนค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการทำคุกกี้ลำไยและป๊อปคอร์นท็อปปิ้งลำไยของโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ เป็นการนำผลผลิตในชุมชนมาต่อยอด สร้างอาชีพและรายได้ สอดรับกับบริบทของชุมชน เกิดองค์ความรู้ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต และแก้ปัญหาภายในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งได้เห็นการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการทำคุกกี้ลำไย และป๊อปคอร์นท็อปปิ้งลำไย ช่วยส่งเสริมให้บุตรหลานของเราชาวตำบลสะตอน ได้นำลำไยซึ่งเป็นผลผลิตสำคัญมาต่อยอดเป็นทักษะอาชีพ เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเอง หลังจากที่โรงเรียนได้เข้าร่วมในโครงการของ CONNEXT ED ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายอย่าง เช่น เด็กๆ ได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โรงเรียนมีสื่อการสอนที่หลากหลาย และนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติลงมือทำจริง
โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ ยังมุ่งพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถดึงศักยภาพตนเองสู่การเป็นเด็กดีมีความสามารถต่อไปค่ะ